ใครที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ She-Hulk episode ที่ 6 กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คุยกันหลังดูซีรีส์ She-Hulk ตอนใหม่กับตอนที่ 6 ที่มีชื่อว่าก็แค่เจน ซึ่งเรื่องราวเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ part แรกเนี่ยก็คือ part ที่เจน ได้กลายมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่ชื่อว่าลูลูที่เมืองแห่งหนึ่ง กับอีก part หนึ่งก็คือฝั่งของ GLKNH ครับ ที่ Mallory Book เนี่ยได้ทำคดีเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากนั่นก็คือ Mr. Immortal นั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครจำได้ครับ ในฉากเครดิตของ Miss Marvel EP ที่ 1 ก็จะมี Easter egg ที่เป็นการพูดถึง Titania แล้วก็ตัวละคร Mr. Immortal ที่ปรากฏในซีรีส์ She-Hulk episode ที่ 6 นี้ด้วยครับ อย่างที่ทราบดีนะครับว่าเรื่องราวของซีรีส์ She-Hulk เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ของเรื่องราวซีรีส์ Miss Marvel เพราะฉะนั้นจากฉากที่อ้างถึงตัวละคร 2 ตัวนี้ทาง DODC ได้ทราบเรื่องราวแล้วอย่างแน่นอนครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวเนี่ยไม่รู้จะจบยังไงนะครับเพราะว่าเหลืออีก 3 EP ด้วยกัน ตัวละคร Daredevil ก็ยังไม่ปรากฏตัว หรือจะมีตัวละครอื่นๆที่เซอร์ไพรส์เราอีกหรือไม่เนี่ยต้องรอชมกันอีก 3 EP ที่เหลือครับ มากันที่ภาพรวมก่อน ต้องบอกว่าใน EP ที่ 6 นี้มีทั้งความผิดหวัง และก็ความน่าตื่นเต้นนะครับ ความผิดหวังแรกก็คืออัคราคิดว่าเราน่าจะได้เห็นตัวละครแมตต์เมอร์ด็อกหรือ Daredevil ปรากฏใน EP นี้ แต่ก็กลายเป็นว่าไม่ได้มีการเอ่ยถึงเรื่องราวของแมตต์เมอร์ด็อกเลยครับ รวมถึงการดำเนินเรื่องเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมาก เรื่องราวชวนเราสงสัยก็แค่ในตอนช่วงท้ายก่อนจบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัคราคิดว่าการดำเนินเรื่องเริ่มดูไม่ต่างจาก EP ที่แล้วแต่มาตรฐานความสนุกเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มเติมหรืออะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นใน EP นี้ครับ สิ่งที่ว้าวสำหรับ EP นี้คือตัวละครที่มีพลังวิเศษตัวหนึ่งที่เป็นอมตะ ไม่สามารถฆ่าตัวเองตายได้นะครับ นั่นก็คือ Mr. Immortal ซึ่งในเรื่องราวเขาก็ชื่อว่า Craig Hollis ครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ปรากฏอยู่ใน comic เช่นเดียวกันนะครับ และใน comic เนี่ยเขาก็มีพลังเป็นอมตะ หรือเป็นบุคคลที่มีวิวัฒนาการเหนือกว่า mutant อีกครับ เขาคือมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถข้ามผ่านความตายได้ เนื่องจากว่าเขาได้เป็นอมตะตลอดเวลานั่นเองครับ และเขาก็ได้เป็นมนุษย์อมตะที่ได้กลายมาเป็นผู้เฝ้ามองจุดจบของจักรวาลนี้ด้วยนะครับอัคราไม่ทราบว่าตัวละครตัวนี้จะได้ไปต่อใน MCU หรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่การเอามาพูดถึง แล้วดูลักษณะตัวละครที่มาเนี่ยเหมือนมาแบบเล่นๆ ไม่ได้มาจริงจังอะไรมากมายครับอัคราคิดว่าโทนของเรื่องราวมันอาจจะเป็นรูปแบบนี้ไปก่อน แต่ถ้าจะออกมาในแนวจริงจังเนี่ยเขาย่อมสามารถทำได้แน่นอนครับ
แจ้งไว้ว่าชื่อเคลกฮอลลิส
ถูกต้องแต่ผมใช้ชื่อ Mr. Immortal มันชัดเจนกว่า
ได้ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับเรื่องราวแบ่งออกเป็น2 part part ที่เจนได้ไปงานแต่งของเพื่อนที่ชื่อว่าลูลูครับซึ่งเธอก็ได้สวมชุดลายจุดที่ Luke Jacobson ได้ออกแบบไว้ให้นะครับไปถึงครั้งแรกเนี่ยผู้คนในงานก็ต่างชื่นชมเจน และเห็นหุ่นของเจนดูเสียมากนะครับทำให้เจนเนี่ยเป็นที่ดึงดูดและก็เตะตาโดดเด่นกว่าเจ้าสาวอีกครับจนทำให้ลูลูเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยพอใจเจนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขอร้องให้เจนเนี่ยกลับร่างกายเป็นเจนแบบปกติหลังจากนั้นเนี่ยโลโก้ของ She-Hulk ก็ได้เปลี่ยนเป็นคำว่า Just Jane ซึ่งนั่นก็คือชื่อตอนที่ 6 ของซีรีส์เรื่องนี้ ส่วนฝั่งของทาง GLK&H นั้น Mallory Book เนี่ยก็ได้มีการมาพูดคุยกับ Mr. Immortal นะครับหรือ Craig Hollis ที่เขาก็มาปรึกษาคดีความ โดยเขาก็ได้แกล้งฆ่าตัวตายมาหลายครั้ง ซึ่งแน่นอนครับความปั่นป่วนในชีวิตเขาก็คือเขาก็มีคนรักมาหลาย ๆ คนที่ได้ก่อเหตุเอาไว้นั่นเองครับกลับมาที่เรื่องราวของงานแต่งกันบ้างนะครับโดยในงานแต่งนี้เนี่ยเจนก็ได้ไปเจอกับ Titania ครับซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็ได้ออกเดทกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยทำให้เธอกับเจนเนี่ยได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ Titania ได้แพ้คดีต่อเจนใน EP ที่แล้วนะครับการมาของ Titania ใน EP นี้เนี่ยก็ดูเหมือนยังกักกักอยู่ฮะดูแล้วเนี่ยก็เหมือนละครไทยไปนิดนึงชาลิสยากันก็มาสู้กันมาตบกันเนี่ยนะฮะไม่ค่อยได้มี main point อะไรสำคัญเท่าไหร่เนื่องจากความแค้นใน EP ก่อนนั้นที่ Titania แพ้คดีนั่นเอง ในฉากที่ทั้งคู่ได้ปะทะกันในช่วงตอนท้ายๆเนี่ยก็ทำให้ Titania น่วมไปอีกแล้วครับฟันหลุดเต็มปากเลย ซึ่งในภาพเครดิตที่เป็นรูปวาดเนี่ยเราก็ได้เห็นเธออยู่ที่คลินิกทำฟันตามสภาพนั่นเองครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจในงานแต่งก็คือเจนเนี่ยรับหน้าที่หลายอย่างกับงานนี้นะครับ โดยเจ้าสาวก็ได้มอบหมายหน้าที่ให้เนื่องจาก staff ที่งานเนี่ยลาออกกันไปหมดครับทำให้เจนรู้สึกเซ็งๆ เธอก็ออกมานั่งกินถั่วอยู่ข้างนอกคนเดียวครับ ทันใดนั้นเนี่ยก็มีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะหน้าตาเหมือนชาวเอเชีย เดินเข้ามาทักเจนเหมือนจะจีบเธอครับ หนุ่มคนนี้ชื่อว่า Josh Miller เท่าที่ค้นหาข้อมูลเนี่ยตัวละครตัวนี้ไม่เคยปรากฏใน comic นะครับ น่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ปรากฏขึ้นใน MCU ดูเหมือนว่าจอชเนี่ยจะรู้สึกคุยถูกคอกับเจนและก็ถูกใจเจนเป็นอย่างมากครับ ซึ่งอัครมองว่าเขาเนี่ยเหมือนจะชอบเจนในแบบที่เป็นเจน ไม่ได้ชอบเจนในแบบที่เป็น She-Hulk เลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าจอชกับเจนเนี่ยว่าทั้งคู่เนี่ยจะลงเอยกันในแบบไหน ชื่อก็คล้องจองกันซะเหลือเกินนะครับ กลับมาที่ GLK&H ครับ ในระหว่างที่ Mallory Book กับนิกกี้เนี่ยได้ทำการพูดคุยกับ Mr. Immortal สักพักหนึ่งเขาก็ได้ไปกระโดดตึกทะลุกระจกไปเลยครับ แน่นอนครับเขาตกลงไปโดนรถเก๋งคันหนึ่งนะครับ ซึ่งรถคันนั้นก็เป็นของ Hickman Security Service ที่รถคันนี้มี QR code ปรากฏอยู่ ซึ่งถ้าได้สแกน QR code นะครับเราก็จะเจอกับ comic West Coast Avengers ในปี 1985 ตอนที่ 46 ครับ ที่มีการพูดถึง Mr. Immortal ด้วย ซึ่ง comic เล่มนั้นเนี่ยหน้าปกจะเป็นรูปของ Mr. Immortal กับ Mr. Fantastic รวมถึงตัวละครอื่นๆ ซึ่งสามารถสแกนให้อ่านได้ฟรี เพื่อเราจะได้เข้าใจตัวละครของ Mr. Immortal มากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับเราก็จะได้เห็นกับผู้เสียหายที่เกิดจาก Mr. Immortal นั่นก็คือคนรักเก่าของเขาทั้งหมด โดยที่เพื่อนของแฟนเก่าเขาคนหนึ่งครับ ส่งลิงก์เว็บไซต์ Intelligentsia มาให้แฟนเก่าคนหนึ่งของ Mr. Immortal ได้ดูนะครับ ซึ่งก็จะมีคลิปของ Mr. Immortal โดนรถชน และเขาก็ได้รอดจากการชนของรถพวกนั้นครับ หลังจากที่นิกกี้และมอร์รี่เนี่ยได้เคลียร์เรื่องราวแฟนๆของ Mr. Immortal แบบตกลงไกล่เกลี่ยกันไปได้ด้วยดีแล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้มานั่ง drink กันเพื่อพักผ่อน ซึ่งก็ทำให้เราได้ทราบถึงรายละเอียดของตัวละคร Mallory Book เพิ่มเติมครับ ว่าเธอนั้นเนี่ยแต่งงานแล้วแล้วก็มีลูกหนึ่งคน ทันใดนั้นครับทั้งคู่ก็หยิบ iPad ขึ้นมา เพื่อที่จะมาดูคลิปของ Mr. Immortal กระโดดตกตึกไปนะครับไอ้ตรงส่วนที่เป็น QR code ที่ติดอยู่ตรงตำแหน่งเดิมนั้นได้หายไปนะครับแต่ความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเธอสองคนไปเจอข้อมูลของ She-Hulk ที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ Intelligentsia นี้นั่นเองครับซึ่งก็เหมือนมี #HulkKing ครับซึ่ง HulkKing อาจจะเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวของ She-Hulk มาตลอด และก็อาจจะเป็นพวก hater ที่ไม่ชอบ She-Hulk ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเมื่อเจนและมาลอรี่เนี่ยก็ได้สมัครสมาชิก เพื่อที่จะเข้าไปใช้งานไปดูเรื่องราวรายละเอียดเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับ She-Hulk ครับ ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมีผู้ที่ไม่ชอบ She-Hulk และก็ผู้ไม่หวังดี มาโพสต์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ She-Hulk มีโพสต์หนึ่งนะครับโพสต์ถึงวิธีการจะฆ่า She-Hulk อย่างไรนิกกี้ก็ไม่รอช้าจะแจ้งให้เจนทราบ แต่มาลอรี่ก็ได้เบรกเอาไว้ ไม่อยากให้เจนมีเรื่องรกสมอง แต่นิกกี้ก็อดไม่ได้ในฐานะที่เป็นเพื่อนรักกันมากๆเนี่ยก็ทำให้เธอนั้นเนี่ยโทรไปหาเจนเพื่อบอกข่าวคราวนี้นะครับแต่เจนก็ไม่ได้รับนะครับซึ่งเธอก็ได้ส่งแต่ข้อความเสียงไปบอกเจน เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยเจนกำลังนั่งกินเฟรนช์ฟรายทอดกับจอชอยู่นั่นเอง ซึ่งภาพก็ตัดมาที่ห้องแลบห้องหนึ่งนะครับเหมือนจะมีคนเนี่ยถืออุปกรณ์ที่ Thunderbolt ที่ใน EP ที่ 3 เนี่ยตัวละคร Thunderbolt ได้ถืออาวุธนี้ทิ่มไปที่ผิวหนังของ She-Hulk แต่ก็ทำอะไรเธอไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัคราคิดว่าห้องแลบห้องนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับพวก The Wrecking Crew ที่ปรากฏมาแล้วใน EP ที่ 3 นั่นเอง และที่จอคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการติดตามเจนนิเฟอร์ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเหมือนกล้องวงจรปิดก็ติดตามเจน ในขณะที่เจนกำลังกินเฟรนช์ฟรายกับจอร์จอยู่เช่นเดียวกันครับซึ่งที่จอคอมนั้นเนี่ยก็จะเหมือนมีผลวิเคราะห์เลือดนะครับแล้วก็ข้อมูลทางด้านสถิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Jennifer Walters และก็ She-Hulk ซึ่งก็มีข้อความขึ้นที่หน้าจอโน้ตบุ๊กเขียนว่าอาจจะเป็นขั้นตอนต่อไปของแผนที่พร้อมจะไปต่อครับแล้วก็มีคำว่า HulkKing ปรากฏในท้ายของข้อความนี้ครับเราต้องมาติดตามต่อไปแล้วแหละครับว่าเรื่องราวของ Jennifer Walters กับบุคคลลึกลับที่ชื่อว่า HulkKing เนี่ยเขาเป็นใคร แต่ใน EP นี้เนี่ยเราได้เห็นความน่ารักของน้องโจนาธานครับที่เป็นสุนัขในฐานะที่น้องโจนาธานได้มาเป็นคู่เดินเพื่อนเจ้าบ่าวกับเจนนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าเรื่องราวของ She-Hulk เนี่ยจะมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะมากครับซึ่งไม่รู้ว่าตัวละครพวกนี้ที่เพิ่มขึ้นมาจะมีผลต่อไปยังไงในอนาคตของ MCU นะครับและเหมือนกับว่าในฉากที่เจนกำลังเมาอยู่เนี่ยเจนก็พยายามติดต่อกับบรูซแบนเนอร์ตลอดเวลาแต่บรูซก็ไม่ยอมรับโทรศัพท์เจนสักทีนะครับ
บรูซอยู่ไหนเนี่ย พยายามติดต่อนายมาเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน กี่วันแล้วก็ไม่รู้ โทรกลับด้วยนายต้อง
ซึ่งอัคราคิดว่าในช่วง EP ท้ายๆเนี่ยบรูซแบนเนอร์ต้องมาปรากฏตัวแน่นอนครับซึ่งก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับอัครจะทำเจาะรายละเอียดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน EP นี้ไม่ว่าจะเป็นประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter egg ที่ปรากฏขึ้นยังไงแล้วเนี่ยใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ She-Hulk episode นี้ครับก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ